เอาก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ช่องแอดทรนักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับเอาก็สำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวผมมาพาสมาชิกนะครับมา ดูชุดสรุปล่าง นะครับ ให้สมาชิกได้รับชมกันนะสรุปล่างนะสมาชิกนะ ก็จะเหมือนสรุปล่างงวดที่ผ่านมาเนี่ยงวดที่ผ่านมานะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ชุดฮะงวดนี้ก็8ชุดเหมือนกันนะครับก็ตามสูตรเก่านี้เลยนะครับเอาตามสูตรเก่านี้นะฮะตัวเด่น5กับ1นะชุดสรุปล่างในประจำช่องแอดทรนักคำนวณเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นงวดที่ผ่านมาก็เข้าตรงๆนะ91อันนี้งวดนี้ก็จะ เขียนให้เหมือนเดิมนะครับจับคู่ชุดให้นะครับก่อนที่จะเข้าไป ดูชุดสรุปล่างนะครับ ผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยกันแล้วกัน ครับช่องแอดทรนักคำนวณฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยอ่ะ สำหรับใครที่ นะครับ เพิ่งเข้ามาและเข้ามาติดตามนานแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะฮะที่ยังให้การติดตามช่อง แอดทรนักคำนวณอยู่ด้วยดีเสมอมานะครับมาฟังคำเตือนฮะคำเตือนนะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกๆข้อมูลนะครับผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวของท่านเองนะครับถูกผิดยังไงก็กราบขอโทษขออภัย นะครับเอาก่อนที่จะไปดูชุดสรุปผมมาฟันธง เน้นนะครับวิ่งล่างตัวเดียวให้กับสมาชิกได้รับชมกันก่อนนะ งวดที่ผ่านมา เด่นล่าง5กับ1งวดนี้2ตัวเหมือนเดิมฮะแต่ผมจะเน้นให้นะครับ ตัวเดียวก็คือสูตรนี้นะครับใช้จริงนะครับ งวดนี้ เด่นล่างนี่2ตัวเหมือนเดิมนะฮะแต่ว่า ตัวเน้นก็คือในสูตรนี้นะครับสมาชิกนะอ่ะ ดูตัวเน้นล่างของผมประจำช่องแอดทรนักคำนวณไปก่อนเดี๋ยวมาจับสรุปล่างให้นะครับ เอาวิ่งล่างตัวเดียวเน้นๆนะ งวดแรกสูตรได้เลข0ครับผลออก30นะครับ0ครับก็มาที่หลักหน่วยล่างนะถูกเป็นงวดที่1นะครับ <coughs> งวดที่2ฮะหลักหน่วยล่างตัวเดียวได้เลข6ฮะ เอ้ยไม่ใช่โทษทีฮะ เด่นล่างตัวเดียวได้เลข6ครับผลออก16นะครับ6ก็มาที่หลัก หน่วยล่างก็มาที่หลักหน่วยล่างอ่ะถูกเป็นงวดที่ <coughs> โทษทีฮะถูกเป็นงวดที่2งวดที่3มาสูตรได้เลข6ตัวเดียวนะครับผลออก6 2 6ก็มาที่10ล่าง นะครับ ถูกงวดที่3ครับ งวดที่4ฮะสูตรได้เลข1ตัวเดียวพอดอก11นะครับ1นะครับก็มาที่ นะครับ10หน่วยล่างเลยนะครับมาครบนะครับถูกเป็นงวดที่4นะครับถูกงวดที่4เอางวดที่5ฮะงวดที่5สูตรวิ่งล่างตัวเดียวได้เลข6ฮะพอดอก6 7 6ครับมาที่ หลัก <coughs> 10ล่างนะถูก เป็นงวดที่5นะถูกงวดที่5เอางวดที่6งวดที่ผ่านมาสูตรได้เลข9ตัวเดียวพอดอก91นะครับ9มาที่หลัก10ล่าง สูตรนี้ นะครับมันไปชนกับ อีกหลายๆสูตรนะครับผมเลือกเฉพาะสูตรนี้มาลงให้สมาชิกนะครับฟันเน้นไปเลยเด่นล่างตัวเดียวงวดนี้นะครับ งวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนเอาไปดูกันนะสมาชิกนะไปดูกันนะนี่ฮะวิธีทำ แคปสูตรไว้ได้เลยนะใครที่ชื่นชอบวิธีคิดวิธีทำนะครับ <coughs> เด่นวิ่งล่างตัวเดียวนะครับ วิธีทำฮะนำหลักแสนหนึ่งครั้ง นะครับ บวกหลักพันหนึ่งครั้ง บวกหน่วยล่างหนึ่งครั้ง บวก103ตัวหน้าครั้งที่2อีก2ครั้ง นะครับแล้วก็บวก103ตัวท้ายครั้งที่1อีก1ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวกเลข6คงที่นะครับ เอาบวกกันดู95นะลงท้ายเลข4 4บวก1นะครับก็ลงท้ายเลข5 5บวก5นะครับลงท้ายเลข0 0บวก5ก็ได้5 5บวก6ลงท้ายเลข1นะครับ1บวก6คงที่นะครับลงท้ายเลข7นะครับลงท้ายเลข7วันนี้เด่นล่างนะฮะตัวเดียวนะฮะเน้นไปที่เลข7นะฮะมาไม่มาไม่รู้นะครับแต่ส่วนตัวผมให้เด่นตัวนี้ เด่นที่สุดก็คือเลข7นะฮะชนกันหลายสูตรนะไม่ใช่เฉพาะสูตรนี้ อีกหลายสูตรชนกันที่เลข7ด้วยนะครับฉะนั้นผมก็ ค่อนข้างจะมั่นใจที่ เลข7ฮะล่างงวดนี้นะครับ <coughs> เด่นล่างตัวเดียวนะครับ ฟันธง7นะ ถ้าชอบก็จัดไปไม่ชอบมองผ่านนะครับ งวดประจำวันที่ 16/9/66 7นะครับ เนี่ยตัววิ่งล่างนะตัวเด่นล่างทีนี้นะครับไปจับคู่ชุดให้นะครับผมทำไว้เรียบร้อยแล้วนะ ไหนล่ะอยู่ไหนนาะนะครับสมาชิกนะ ผมตัดแต้มตัดอะไรทำของผมไว้เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวมาลอกเลยนะครับ ลอกใส่กระดาษนะ8ชุดเหมือนเดิมนะสมาชิกนะ8ชุดเหมือนเดิมนะครับ ที่ผ่านมานี่นะครับ งวดที่ผ่านมา อ่ะ เดี๋ยวสมาชิกบางท่านเดี๋ยวจะหาว่าผมนะครับ <coughs> เดี๋ยวจะหาว่าผมนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับมันเข้าตรงไหน บางท่านนะผมนำ สูตรนะครับไปลงเพจนะ ก็มันเข้าตรงไหนงวดที่ผ่านมาให้เด่น5นะครับ บางท่านบอกให้เด่น5นะครับ สรุปสุดท้ายระหว่าง5กับ1เนี่ย ผมไปฟันตัวผิดก็คือเลข5สมาชิกต้อง สำหรับใครที่ติดตามนะครับ กลุ่มไลน์ผม ชุดเนี้ยสรุปล่างชุดเต็มเนี่ยผมให้ในกลุ่มไลน์ผมก็คือชุดนี้ นะครับแล้วก็พร้อมชุดสรุปก็คือ ในบินเดียวกันก็คือ3ตัวบน2ตัวบน2ตัวล่างแล้วผมไปเน้นที่เลข5นะครับที่มันติด5นะครับก็เท่านั้นเองนะครับแต่ชุดเต็มเนี่ยเข้าก็คือมาเข้าที่ตัวนี้นะครับอันนี้ ก็จะเป็นชุดเต็มแบบตัวนี้เหมือนกัน8ชุดมาจับฮะนะสมาชิกนี้ผมอธิบายให้ฟังเรียบร้อยแล้วนะครับ ไอ้ที่จะติดตามในกลุ่มไลน์ผมเห็นแน่นอนนะครับ มาจับคู่ชุดฮะงวดนี้ นะครับ ได้8คู่ชุดเหมือนเดิมฮะ ครับได้ 1 4ครับ 1 6ครับ 3 0ครับ 3 4นะครับ 3 6 7 0 7 4 7 6ถ้าชอบก็จัดไปถ้าไม่ชอบมองผ่านนะครับ8ชุดนี้เหมือนงวดที่ผ่านมา นี่8ชุดนี้เหมือนกันนะครับ สังเกตดูดีๆนะครับงวดที่ผ่านมา ผมเน้น นะครับ <coughs> เลข5เห็นไหมฮะ เลข5เลข7เลข1ไว้ที่หลัก หน่วย นะครับเลข9เลข2เลข1เลข0ไว้ที่หลัก10นะครับอันนี้ก็ตามนี้เลยนะครับ งวดประจำวันที่ 16ครับ ทับ9ทับ66นะช่องครับ แอดทร นักคำนวณครับ อันนี้จะเป็นช่องกลางของผมนะฮะช่องใหญ่ของผมช่อง YouTube ก็คือช่องแอดทรตำราพารวยนะครับอันนี้เป็นช่องกลางนะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับมาดูตัวเด่นตัวเด่นกัน ตัวเด่นผม ล่างงวดนี้นะตัวเด่นนะครับ เด่นนะครับ7นะครับกับ3เด่น2ตัวเหมือนเดิมนะครับ นี่2ตัวงวดที่ผ่านมาก็5กับ1นะครับมาที่เลข1งวดนี้7กับ3สมาชิกชอบตัวไหนครับก็จัดไปนะครับระหว่าง7กับ3อุ้ยโอ้ตายเลย ไม่ได้ดูไม่ได้ดูไม่ได้ดู7นะครับกับ3ตัวคือตัวเด่น นะครับชอบตัวไหนจัดตัวนั้นไม่ชอบกรุณามองผ่าน นะครับ ผมเน้นให้ก่อนนะสมาชิกนะผมเน้นให้ก่อนนะผมเน้นที่ตัวนี้ฮะตัวนี้ นะครับ <coughs> ตัวเด่นผมครับสมาชิกนะ ก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ นะครับ ผมเน้นให้ก่อน3ชุดนี้ นะครับ36 70 74นะครับ ใครชอบจัดไปใครไม่ชอบมองผ่านนะครับอันนี้ส่วนตัวนะฮะเดี๋ยว นะครับ ใกล้ๆหวยออกนะฮะเดี๋ยวผมก็จะนำชุดสรุปนะฮะในนี้แหละฮะไปสรุปในบินเดียวกัน3ตัวบน2ตัวบน2ตัวล่างเหมือนทุกๆงวดนะครับใครชอบก็จัดไปใครไม่ชอบมองผ่าน นะครับเฮงเฮงปังปัง ทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องแอดทรนักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะครับอันนี้เป็นสูตรเก่าเด้อ นะครับเข้า91ตรง วันนี้ก็8ชุดเหมือนเดิมนะครับผมเน้นไปที่36 70แล้วก็74คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับเฮงๆปังๆขอบคุณครับ